ฟ์สดแล้ว นะครับไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตดูไลฟ์สดนะฮะ ในแฟนเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวท่านรองอาจารย์ประภารอแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตดูไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมนะฮะทางแฟนเพจ Facebook เลยแล้วก็เผื่อว่าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะช่วยเหลือนะฮะผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก COVID สิบเก้า ก็ติดตามกันให้ได้อย่างที่บอกกันครับในแคมเปญหกสิบสามบาทสู้ COVID สิบเก้า หกสาม นะครับกับสภากาชาดไทยอ่ะมาแล้วเรียบร้อยสวัสดีคุณผู้ชมทาง แฟนเพจ Facebook ก่อนนะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Trafficpro ครับผมอ่ะต้อนรับนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังนะครับมาพูดคุยกันครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้ครับสภากาชาดไทยครับคุณจันทร์ประภาวิชิตชลชัยนะฮะจะมาพูดถึงในแคมเปญนี้ตามที่บอกกันนะครับสวัสดีครับคุณจันทร์ประภาคุณจันทร์ประภาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจิตรภณุและคุณ ผู้ที่ชมการไลฟ์อยู่ขณะขณะนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Live แฟนเพจ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Trafficpro แล้วก็ทางวิทยุก็ติดตามรับฟังกันได้เช่นเดียวกันนะครับ นะฮะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับจะได้กระจายข่าวกันไปทั่วๆก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะฮะว่าแคมเปญนี้เนี่ยพอได้ยินแคมเปญนี้โอ้โห ผมรู้สึกดีใจมากเลยที่มาที่ไปแคมเปญนี้นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ต้อง เล่าให้ ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้รับทราบก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เกิด
ครับ
การระบาดของ COVID สิบเก้า นะคะ สภากาชาดไทยได้ดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงบ้างนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ รักษาพยาบาลนะคะ เพราะว่าเรามีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ครับ
นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ซึ่งจะดูแลในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยนะคะ ทั้งผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง และก็ผู้ป่วยที่ ติดเชื้อนะคะเข้ามารับการรักษานะคะ
ครับ ครับ
หลังจากที่สถานการณ์ของการรักษาพยาบาลเนี่ยนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ส่วนต่อมาในส่วนที่สภากาชาดไทยจะต้องดูแลก็คือการที่จะต้อง ดูแลป้องกันนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะ แล้วก็กลุ่มที่จะต้องกักตัวเอง และโดยเฉพาะที่เป็นผู้ด้อยโอกาสนะคะ
ฮะ
สภากาชาดไทยก็จะนำชุดธารน้ำใจนะคะที่ทางกลุ่มผู้มีความเสี่ยงนะคะ
ครับ
จะต้องกักตัวเอง
ครับ
สิบสี่ วันเนี่ย
ครับ
ได้รับชุดนี้ไปไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ ก็จะทำให้
อ๋อ
การลดการแพร่เชื้อลงได้นะคะ ซึ่ง ผ่านการดูแลของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ ซึ่งช่วยเหลือสภากาชาดไทยได้เยอะมากนะคะ
ครับ
ทำให้เราสามารถได้ผู้ที่จะต้องถูกกักกันตนนะคะ แล้วก็แจกชุดธารน้ำใจไปถึงบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้เราแจกไปเนี่ย
ครับ
หกสิบสาม จังหวัดนะคะ
โอ
แล้วก็แจกไปประมาณ
้
หนึ่งแสนสองหมื่น ถุง
ครับ
นะคะ จึงเป็นที่มาของแคมเปญ หกสิบสาม บาท
ครับ
นะคะเพราะมองว่าเมื่อรักษาพยาบาลแล้วนะคะป้องกันแล้วเนี่ย ประชาชนได้รับผลกระทบมากมายเหลือเกินนะคะทั้งผู้ด้อยโอกาสรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบเรื่องรายได้สภากาชาดไทยก็
ครับ
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะดูแล พี่น้องประชาชนที่จะดูแลได้ก็คือการที่ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะ
ครับ
และสถานีกาชาดที่เรามีอยู่ประมาณสิบสามสถานีนะคะทั่วประเทศนะคะ
ครับ
มาทำเป็นอาหารปรุงสุกจากครัวขึ้นที่สภากาชาดไทยนะคะดังนั้นเนี่ยแคมเปญตรงนี้จึง
อืม
เป็นการแบ่งปันละกันนะคะที่
ครับครับ
จะเชิญชวนให้ให้กับผู้ที่สามารถนะคะที่จะแบ่งปันนะคะ
ครับ
น้ำใจนะคะโดยมีสภากาชาดไทยเป็นสื่อกลางนะคะหกสิบสามบาทก็เปรียบเสมือน
อ่า
อาหารหนึ่งมื้อนะคะที่จะประกอบไปด้วยอาหารปรุงสุกน้ำดื่มหรือแม้จะมีนมมีขนม
ครับ ครับ ครับ
มีผลไม้เชื่อเหลือเกินว่าผู้ได้รับก็จะเกิดรอยยิ้มจากน้ำใจของทุกท่านค่ะ
ครับ อืม นะครับ คือหมายถึงว่าในส่วนการรักษาเนี่ยทางสภากาชาดไทยก็ดำเนินการอยู่แล้ว การป้องกันก็ดำเนินการอยู่แล้ว แต่ว่านี่คืออีกส่วนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมเป็นกิจกรรมการช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจาก COVID สิบเก้า ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะที่พูดทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นถุงธารน้ำใจที่เราแจกไปนะคะ
อ๋อ ครับครับ ครับ
เกิดจากเงินบริจาคทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อได้รับเงินบริจาคช่วยเหลือมาเราก็ส่งต่อไปให้พี่น้องประชาชนแต่ว่าอย่างที่รับทราบกันนะคะว่า
อืม ครับ
ถุงธารน้ำใจนะคะที่เราแจกไปหกสิบสามจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยหนึ่งแสนกว่า
ครับ ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่น ชุดเนี่ย
ครับ
เราใช้เงินไปแล้วกว่าเจ็ดสิบสามล้านบาทนะคะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่า ประชาชนที่อยากจะช่วยสภากาชาดไทยให้สามารถขับเคลื่อนงานต่อได้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
อยากจะลุกขึ้นมาช่วยสภากาชาดไทยได้อย่างไรนะคะ
อืม
เปิดบัญชีธนาคารมานะคะแต่ว่าอยากจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าปีหกสิบสามนี้มันเป็นปีที่มีความหมายเป็นปีที่ทุกคนได้รับความทุกข์นะคะแต่ว่าความทุกข์นี้เนี่ยจะแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม
ครับ ครับ อ่า
จากผู้ให้ไปยังผู้รับนะคะหกสิบสามบาทจึงเป็นแคมเปญที่เราจะทำในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาไปจนถึงเดือนมิถุนายนเท่านั้นค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ เห็นบอกแคมเปญนี้ก็จะ หกสิบสาม วันด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ ทั้งหมดนี่หกสิบสาม
ใช่ค่ะ
หมดเลย
ค่ะ
นะครับ อ๋อ
ก็ต้อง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 ทำให้คนจำได้ดีกว่านะคะคุณจิตรนุเพราะว่าปีนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
ครับครับครับ ครับ ครับ
เราเกิด
โควิดสิบเก้า
เหตุ การแพร่ระบาดของโควิด
ใช่ครับ
สิบเก้านะคะทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยนะคะได้รับผลกระทบจากการเป็นผู้ป่วย
ครับ อืม ครับ
ได้รับผลกระทบจากการผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็มีความเสี่ยงนะคะ
ครับ
ได้รับผลกระทบจากการที่ต้องขาดอาชีพขาดรายได้นะคะนั่นสิ่งที่ผู้ที่สามารถแบ่งปันได้นะคะในปีหกสามนี้นะคะ
อืม ครับ
จึงเป็นที่มาของเลขหกสิบสาม
ครับ
นะคะเอ่อเราทำแค่หกสิบสามวันนะคะแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นนะคะแคมเปญนี้ก็จะหยุดนะคะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะเพราะว่า
ครับ อ๋อ
สภากาชาดไทยก็ยังช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ครับ นะ ขออนุญาตถาม ถามถึง ถึงงบประมาณที่เราได้รับจากการบริจาคมาเป็น หลังบ้านนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะว่าในการช่วยเหลือที่ผ่านมาเนี่ย เราเราใช้งบประมาณไปเนี่ย เจ็ดสิบสามล้านบาทแล้วใช่ไหมฮะ
เฉพาะในส่วนที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ครับ
แต่ว่าทางทางด้านการแพทย์เนี่ยต้องบอกว่าการแพทย์ที่ ส่วนที่ได้รับบริจาคก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะไปนำไปใช้ในเรื่องของการ
อ่า
ดูแลผู้ป่วยนะคะซึ่งจะต้องมีในเรื่องของ
ครับ
ห้อง ลด
ครับ
ความดันลบนะคะที่จะต้องดูแลในเรื่องของผู้ป่วยที่ติดเชื้อหรือแม้แต่ผู้ป่วยที่จะต้องมาอยู่รักษาพยาบาลนะคะในห้อง
ครับ ครับ
ไอ ซี ยู ก็ตามนะคะดังนั้นเงินบริจาคในช่วงแรกเนี่ยเราจะเทไปในเรื่องของการรักษาพยาบาล
อ่า ครับ อืมครับครับ
นะคะ นั้นเมื่อรักษาพยาบาลดีแล้วเนี่ยเราก็จะนำเงินบริจาคเนี่ยค่ะมาใช้ในเรื่องของการดูแลป้องกันนะคะซึ่งเป็นหน้าที่ของสภากาชาดอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการให้การป้องกันนะคะช่วยเหลือ
ครับ ครับ
เยียวยาและตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องมาช่วยกันนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการดูแลประทังชีพให้กับผู้ได้รับผลกระทบนะคะจนกว่า
อ่า ครับ
จะกลับเข้าสู่ระบบ
อืม
นะคะ คืนมานะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สภากาชาดไทยกำลังทำอยู่ค่ะ
ครับ นะทำแต่คือต้องบอกว่านะครับทางสภากาชาดไทยเนี่ยทำหลากหลายอย่างในการช่วยเหลือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งเงินบริจาค
ค่ะ
บอกได้ไหมคือเพียงพอหรือเปล่าฮะหรือว่าเราก็ยังต้องใช้เรื่อยๆอยู่ต่อไปในอนาคตเนี่ยฮะ
จริงๆจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าถ้าเรียนตรงๆนะคะ
ครับครับ
เงินที่ก้น
อ่า
เราไม่เพียงพอนะคะเพราะนั้นจึงลุกขึ้นมาทำแคมเปญตัวนี้ค่ะ
โอ้ ฮะ ครับ ถือว่าแคมเปญนี้จะเป็นจะเป็นตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะระดมเงินบริจาคจากพี่น้องประชาชนคนไทยที่จะช่วยเหลือกันแล้วก็อยากช่วยเหลือกันผมมองแบบนี้นะฮะคุณจันทร์ประภาครับบอกว่า
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ
คืออย่างที่เกริ่นๆกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปเนี่ยนะว่าคือบางท่านอาจจะไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นที่จะไปแบบทำข้าวกล่องแจกใช่ไหมไปซื้อแบบถุงยางชีพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเงินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็อยากจะบริจาคเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือสิ่งต่างๆเหล่านี้ตามวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการคืออย่างน้อยเนี่ยให้คนเนี่ยมีข้าวกินก็คือในจุดนี้ถือเป็นว่าเป็นเป็นวัตถุประสงค์หลักๆเลยใช่ไหมในแคมเปญนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่เพราะว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าเอ่อเราเปิดรับเงินบริจาคมาก่อนหน้านี้นะคะถุงยางชีพนะคะหรือถุงธารน้ำใจที่มอบไปเนี่ย
ครับ ครับ
มูลค่าของสิ่งของที่อยู่ในถุงนั้นนะคะประมาณหกร้อยหกสิบบาท
อืม ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นหกร้อยหกสิบบาทหนึ่งแสนกว่า สองหมื่น ชุดเนี่ยนะคะก็มากกว่าเจ็ดสิบหกล้านบาทไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
โอ้โห ใช่ครับ
ในการที่เราจะต้องช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบซึ่งตอนนี้แม้ว่าการแพร่ระบาดเนี่ยจะค่อนข้างจะควบคุมได้แล้วเนี่ย
ครับ
อย่างที่เรียนผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยอาชีพก็ยังไม่มีนะคะ
อืม ใช่ครับ
ยังขาดรายได้อยู่เพราะฉะนั้นอาหารหนึ่งมื้อมันมีความหมาย
ครับ
สำหรับผู้ได้รับผลกระทบเหล่านี้มากนะคะอย่าง
อืม
ตัวดิฉันก็ลงพื้นที่ไปได้เห็นนะคะมีความรู้สึกว่า
ครับ แล้วเป็นไงบ้างฮะ
คนยากลำบากยังรอความช่วยเหลืออยู่อีกมากนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
หกสิบสามบาท จากทุกท่านเนี่ยมีความหมายกับหนึ่งชีวิตเป็นอย่างสูง
ครับ ครับ
นะคะนั้นหกสิบสามบาท เพื่อจะให้ทุกท่านเนี่ยได้สู้ภัยโควิดไปด้วยกัน
อืม
นะคะ ค่ะสิ่งที่สภากาชาดไทยก็คือจัดทำเป็นครัวเองนะคะเป็นครัวเคลื่อนที่เราปรุงอาหารปรุงสุกเองนะคะอาสาสมัครมาช่วยกันทำนะคะแล้วก็ลงพื้นที่แจกนะคะตอนนี้เราก็แจกไปกว่า
ครับ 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 อ๋อ
หนึ่งแสน หนึ่งแสนชุดแล้วนะคะเฉพาะอาหารปรุงสุกค่ะ
คือคือเป็นอาหารปรุงสุกอย่างเงี้ยคือในกระบวนการเราก็ต้องทำทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำทุกวันค่ะเพราะว่า
ใช่ไหมฮะ อ๋อ
ตอนนี้เราเปิดครัวนะคะต้องบอกว่าเราเปิดครัวไปเนี่ยอย่างอย่างที่เรียนนะคะมีเหล่ากาชาดจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเปิดครัวนะคะ
อืม
เปิดไปแล้วเนี่ยที่เชียงใหม่นะคะที่ตาก
ครับ ครับ
อุบลราชธานีนะคะแล้วก็นครราชสีมานะคะสมุทรปราการนะคะ
ครับ ครับ อืม
และ สิ่งสำคัญก็คือสภากาชาดไทยได้รับพระกรุณาพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยค่ะทรง
ครับ
มีพระราชานุญาตนะคะให้สภากาชาดไทย ตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนะคะ
ครับ ครับ
ตั้งไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ จังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะตอนนี้ก็มีที่จังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็ณขณะนี้มีที่วัดปทุมวนาราม
ครับ อืม ครับ
นะคะ
นี่ ครับ
ค่ะซึ่งก็สามารถทำให้ขยายปริมาณนะคะ อาหารปรุงสุกในแต่ละวันมากขึ้นนะคะบางบางที่ก็เป็นวันละ
ครับ อืม
สองพัน ชุดนะคะบางที่เป็นวันละแปดหนึ่ง
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยชุดนะคะซึ่งสามารถกระจายความช่วยเหลือได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับ อืมนะครับทีนี้มาพูดถึงวิธีการบริจาคนะในแคมเปญนี้นะครับหกสิบสามบาทสู้ COVID สิบเก้า ปีหกสามนะฮะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะฮะถ้าสนใจเนี่ยจะสามารถบริจาคได้ยังไงครับผม
ค่ะตอนนี้อย่างอย่างที่เรียนนะคะว่าสภากาชาดไทยเปิดรับบริจาคมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้ผู้
ครับ
มี จิตกุศลนะคะได้ช่วยเหลืองานของสภากาชาดไทยในการขับเคลื่อน สู้วิกฤตโควิดในครั้งนี้นะคะและที่สำคัญก็คือ สภากาชาดไทยเพิ่งได้รับนะคะ มติจากทาง คณะรัฐมนตรีนะคะที่มีการประชุมและก็ให้สภากาชาดไทยได้รับการลดหย่อนสองเท่าโดยบริจาคผ่าน
ครับ ครับ
e-donation ดังนั้นการบริจาคแคมเปญหกสิบสามบาททุกท่านง่ายมากเลยนะคะเห็นตัว
อ๋อ ครับ
คิว อาร์ Code
อ่า
ที่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นป้ายป้ายโฆษณาสถานที่ต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะมีสื่อต่างๆให้ความร่วมมือในเรื่องของการเผยแพร่นะคะตัว
ฮะ ครับ ครับ
คิว อาร์ Code ตัวนี้
อืม
แค่เอาสแกนนะคะก็สามารถที่จะกดได้หกสิบสามบาทโดย เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เข้ามาที่บัญชีของสภากาชาดไทยซึ่งเป็น
ครับ
บัญชีธนาคารกสิกรไทยค่ะค่ะ
ครับ เมื่อสักครู่ผมลองลองบริจาคลองสแกนนะฮะ คิว อาร์ Code ที่ที่มาในข้อมูล
ค่ะ
paper นะฮะแล้วก็บริจาคไปแล้ว
ค่ะ
หกสิบสามบาทนะฮะตามตามจำนวนแคมเปญแต่ว่าพอเราสแกนไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้ระบุว่าคุณจะบริจาคแค่หกสิบสามบาทใช่ไหมฮะคุณสามารถบริจาคได้มากกว่านั้นหรือว่าตามที่คุณต้องการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ บริจาคได้มากกว่านั้น หรือไม่จำเป็นจะต้องหกสิบสามบาทก็ได้ค่ะน้อยกว่านั้นได้มีมากให้มากมี
ครับผม อ๋อ
มีน้อยให้น้อยนะคะขึ้นอยู่กับกำลังของทุกท่านสิ่งสำคัญก็คือการส่งต่อน้ำใจค่ะเป็นรอยยิ้มอย่างที่เรียนนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
จากผู้ให้ไปถึงผู้รับสภากาชาดไทยจะนำความปรารถนาดีไปสู่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบค่ะ
แคมเปญนี้หกสิบสามวันจะสิ้นสุดวันไหนนะครับ
วันที่เก้ากรกฎาคมค่ะ
เก้ากรกฎาคม
สิ่งสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าอย่างคุณจิตรภณุเนี่ย
ครับ ครับผม
ได้ลองสแกนแล้วนะคะถ้าจะกรุณานะคะ
ใช่ครับ ฮะ
ทำให้เกิดการบอกต่อนะคะอย่างน้อยๆก็ติดแฮชแท็กนะคะที่ทุกคนหรือคนที่
อืม ครับ
เล่นกับโซเชียลมีเดียนะคะ
ครับ
มักจะ ลอง challenge กันนะคะก็ถ้าจะกรุณาก็คือแฮชแท็กหกสิบสามบาท
อ่า อ่า
challenge นะคะ
ครับ
จำนวนวันที่เหลือก็ได้นะคะ
ครับ
ปกติแล้วจะเป็น แฮชแท็ก หกสิบสาม บาท หกสิบสาม วันสู้โควิดปี หกสาม นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วนะคะใครที่อยากจะ แฮชแท็ก หรือ challenge บอกเพื่อนนะคะถ่ายรูปของท่านนะคะบริจาคแล้วเนี่ยก็ challenge บอกต่อจะทำให้เกิดการแบ่งปันและก็กระจายข้อมูลข่าวสารให้เราได้มากขึ้นด้วยอะค่ะค่ะ
อืม ครับ วิธีการสังเกตจะได้เกิดความมั่นใจนะคุณจันทร์ประภาครับก็คือว่าถ้าสแกนไปปุ๊บเนี่ยนะฮะอ่าให้ให้สังเกตที่ชื่อบัญชี นะครับ
ชื่อสภากาชาดไทยใช่ค่ะ
สภากาชาดไทยจะขึ้นมาแบบชัดเจนเลยนะครับถ้าเป็นบัญชีอื่นนี่ไม่ไม่ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะจะมีชื่อสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัตินะคะเราถือว่า
อ่านะครับ ครับผม
โควิดนี่ก็คือโรคระบาดเป็นภัยพิบัติอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
สแกน คิว อาร์ขึ้นชื่อบัญชีสภากาชาดไทยก็มั่นใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านจะเข้าบัญชีของสภากาชาดไทยค่ะ
ครับ ครับ ครับทางสภากาชาดไทยคาดหวังมากน้อยแค่ไหนฮะกับหกสิบสามบาทสู้ COVID สิบเก้า ปีหกสามแคมเปญนี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ตั้งเป้าในเรื่องของการระดมทุนนะคะนอกเหนือจากแคมเปญหกสิบสามบาทแล้วก็จะมีการ
ครับ ครับ
เชิญชวนในในภาคอื่นๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนว่าตอนนี้เนี่ยเงินที่เรานำมาใช้ จากเงินที่เรามีอยู่ในคลังเนี่ยก็ลดลงลดลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเงินที่
ครับ
ผู้ฟังรายการผู้ชมการไลฟ์นะคะ
ครับ
จะเติมเต็มมาให้เราเนี่ยก็จะทำให้เราขับเคลื่อนต่อไปได้นะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถามว่าคาดหวังมากน้อย
ครับ
เพียงใดนะคะเรา ได้แค่น้ำใจนะคะที่ท่านส่งต่อมาให้เรา
ครับ
มากน้อยนะคะเราถือว่าเราประสบผลสำเร็จกับแคมเปญตัวนี้แล้วค่ะ
อืมนะครับก็อยู่ที่อยู่ที่ความสามารถเนาะของแต่ละคนว่าจะสามารถบริจาคได้มากน้อยแค่ไหนมีมากให้มากมีน้อยให้น้อยไม่ว่ากันหกสิบสามบาทนี่คือตั้งมาเป็นแคมเปญเพื่อ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะไม่ว่ากันไม่ว่ากันค่ะ
เพื่อให้เกิดการจดจำนะฮะ
ค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ก็รวมเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่นำไปสู่การช่วยเหลือ
ครับ ใช่ ครับ
ผู้ได้รับผลกระทบนะคะจากการทำอาหารปรุงสุกนะคะชุดทำทานน้ำใจ
ครับ ครับ
รวมถึงการดูแลรักษาพยาบาลที่สภากาชาดไทย ดูแลอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
นะแล้วเราก็จะมีการแชร์กันมาทางแฟนเพจ Facebook เราด้วยนะครับ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Trafficpro คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยเข้าไปดูในแฟนเพจได้นะครับ ทีนี้นะฮะคำถามคำถามที่หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่า ทางสภากาชาดไทยนี่มีการแบบประเมินไว้ไหมครับว่าเอ๊ะผลกระทบจาก COVID สิบเก้า เนี่ยจะถึงตอนตอนไหนและการช่วยเหลือนี่จะเป็นไปถึงถึงเมื่อไหร่ฮะถึงจะสิ้นสุดครับผม
เอ่อ
มีมีการคุยกันไหมฮะ
จริงๆแล้วในส่วนของสภากาชาดไทยต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า
ครับ ครับ
ก็จะมีทีม ทีมแพทย์ทีมพยาบาลนะคะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งอยู่ในส่วนของด้านการรักษาพยาบาลนะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็ข้อมูลก็คงจะเช่นเดียวกับท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ได้รับข้อมูลข่าวสารนะคะจากทางสบคนะคะ
ครับ ครับ
ก็คงจะ อาจจะไปถึง อีกสักระยะหนึ่งนะคะ
อืม
ต้องดูที่ต่างประเทศด้วยนะคะต่างประเทศตอนนี้เนี่ยก็การแพร่ระบาดก็ยังมีอยู่นะคะเชื่อเหลือเกินว่าก็คงจะต้องดูแลในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะคะไปจนถึงสิ้นปีนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ครับครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ย้ำนะคะว่าทุกท่านเนี่ยก็จะต้องสวมใส่หน้ากากนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าให้เป็นปกตินะคะ
ครับ ครับ
ล้างมือบ่อยๆไปที่ไหนมากลับมาที่บ้านก็ล้างมือหรือเข้าเอาไปที่ไหนก็ล้างมือนะคะให้สะอาดแล้วก็พกเจลนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นประจำนะคะไม่ว่าจะการแพร่ระบาดเนี่ยจะชะลอไปหรืออย่างไรเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ครับ ครับ อืมนะครับก็ถือว่าเป็นแคมเปญดีๆที่ทุกคนนี่สามารถช่วยกันได้แล้วก็ไม่ไม่ได้เอ่อเอ่อเรียกว่า ใช้เงินมากจนเกินไปนะครับนะตามตามความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับนะที่จะร่วมในแคมเปญนี้
ค่ะ
หกสิบสาม บาทสู้ COVID สิบเก้า ปี หกสาม
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ช่วยย้ำช่วยแชร์นะในในแคมเปญนี้กันบ่อยๆนะนะทางสวพ
ค่ะต้อง ค่ะ ค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นะครับ
ต้องขออนุญาตเรียนคุณจิตรภณุและผู้ฟังว่าถึงแม้ทุกท่านนะคะ
ครับผม
มีน้อยนะคะก็ให้น้อยมีมากก็บริจาคมากนะคะหรือหลายๆท่านอาจจะบอกว่าไม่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 สะดวกที่จะบริจาคผ่าน
ครับ
คิว อาร์ นะคะหรือ
ครับ
e-donation เนี่ยเห็นกล่องบริจาคของสภากาชาดไทยที่ไหน
ครับ อืม
ท่านก็สามารถที่จะหยอดกล่องรับบริจาคได้นะคะอย่างทุก บาททุกสตางค์อย่างที่ได้เรียนค่ะก็จะนำมาช่วยในเรื่องของการ
ฮะ ครับ
ช่วยเหลือ
ครับ
นะคะสถานการณ์โควิดเช่นเดียวกันค่ะและที่สำคัญนะคะ
โดยหลักๆแล้ว กล่องนี้อยู่ตรงไหนฮะพอพอจะบอกได้ไหมฮะ
ค่ะ กล่องรับบริจาคนี้ก็จะมีตามตั้งอยู่สถานที่ทั่วไปเลยค่ะนะคะก็จะมีในเรื่องแต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็นช่วงที่
ครับผม
สถานที่ที่ตั้งกล่องนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะเพิ่งจะกลับมานะคะ
ฮะ ครับใช่ใช่
หรือแม้แต่
ครับ
หลายๆสถานที่ที่จะเป็นจุดตั้งกล่องรับบริจาคให้เราเนี่ยเพิ่งจะกลับมานะคะก็อาจจะเห็นก็เริ่มต้นหยอดใหม่ได้นะคะแต่อย่างที่เรียนว่า
ครับ อืมครับ ครับ
ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์ในเรื่องของการบริจาคเงินนะคะช่วยแชร์ข้อมูลนะคะ
ครับ อืม
ก็ถือว่าได้ช่วยสภากาชาดไทยแล้วค่ะ
ครับหวังว่าจะมีคนบริจาคกันเยอะๆนะครับมีมีคุณผู้ฟังโทรศัพท์มาสอบถามกันนะฮะที่สภากาชาดไทยอ่ายังยังสามารถไปบริจาคโลหิตได้เหมือนเดิมไหมฮะ
เอ่อเอ่อเหมือนเดิมค่ะตอนนี้ยังรับอยู่นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า
ช่วงโควิดนี่
มั่นใจได้ว่า
ครับ
ค่ะการการดูแลในเรื่องของ มาตรฐานการดูแลการรับบริจาคโลหิตนะคะมั่นใจได้ว่าท่านผู้บริจาคนะคะจะได้รับความมั่นใจในเรื่องของการ
อือฮึ
ปลอดภัยนะคะนั้นยังรับบริจาคอยู่ทุกวันค่ะค่ะ
ครับ ครับเอ่อช่วงช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่ความต้องการโลหิตนะทั่วประเทศนี่เพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วโชคดีว่า อุบัติเหตุไม่มากนะคะ
อ๋อ
อุบัติเหตุในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดนะเพราะว่าทุกท่านจะต้องอยู่กับบ้านนะก็ต้อง
ครับ ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นเป็นความโชคดีนะคะที่
ครับ
ไม่มีอุบัติเหตุมากนักเพราะฉะนั้นความต้องการโลหิตในส่วนของที่เป็นผู้ป่วยอุบัติเหตุเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยมี
อืม
ต้องบอกว่าน้อยลงน้อยลงดีกว่านะคะแต่ว่าผู้ป่วยประจำค่ะผู้ป่วยประจำที่เป็นผู้ป่วยต้องการโลหิตนะคะผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะเม็ดเลือดนะคะผู้ป่วยที่ต้องรับการผ่าตัดในเรื่อง
ครับ น้อยลงแต่แต่ ครับผม ครับ
ภาวะโรคอื่นๆนี่ค่ะ
ครับ
มีทุกวันนะคะต้องเบิกเข้ามาที่คลัง ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ก็ยังมีความต้องการ
ในช่วงที่
มาต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะ
ใช่มีความต้องการถึงแม้ตอนนี้กลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยก็ยังมีความต้องการอยู่นะคะก็เรียนเชิญ
ครับ ครับ
ท่านผู้ฟังนะคะมา
บริจาคโลหิตได้
บริจาคโลหิตได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะ
ครับ ครับวันนี้ถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะมีการได้ยินว่าเอ๊ะนอกเหนือจากบริจาคโลหิตแล้วเนี่ยผู้ที่ป่วยเป็นโควิดแล้วหายแล้วใช่ไหมฮะก็เชิญชวนไปบริจาคพลาสมาใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านะครับ การไปบริจาคพลาสมานี่ยังไงบ้างฮะเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ผู้ที่ ที่รักษาหายนะคะเป็นโควิด
ครับครับ
สิบเก้า แล้วรักษาหายแล้วเนี่ยนะคะทางศูนย์บริการโลหิตเนี่ยก็ตอนนี้เชิญชวนให้บริจาคพลาสมาของท่านนะคะ
ใช่ครับ
ท่านทำง่ายๆนะคะก็ต้องลงทะเบียนนะคะเข้าไปที่ในส่วนของ
ครับ
ข้อมูลของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะซึ่งตอนนี้เขาก็จะมีการแชร์หรือประชาสัมพันธ์อยู่นะคะ
ครับ ครับ
ท่านต้องไปแจ้งความจำนงโดยการลงทะเบียนเข้าไปนะคะเพราะว่าเมื่อเข้าลงไปลงทะเบียนแล้วเนี่ยทางศูนย์บริการโลหิตก็จะมีกระบวนการคัดกรองแล้วก็เรียนเชิญท่านมาบริจาคโลหิตเหมือนคุณแมทธิวนั่นแหละค่ะ
ครับ อ่าใช่
นะคะที่มาบริจาคได้ทุกสิบสี่วันนะคะอันนั้นก็
ครับ
เป็นเป็นเป็น อีกส่วนหนึ่งนะคะที่หายจากอาการป่วยของโควิดแล้วก็มาบริจาคพลาสที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยซึ่ง
ครับครับ อืม ซึ่งก็จะนำไปช่วยในการรักษาผู้ป่วยโควิดอ่า
ผู้ป่วยอีกหลายๆท่าน ใช่ค่ะแต่ว่าผู้ป่วยอีกหลายๆท่านเนี่ยก็ต้อง
ฮะ
ต้องดูแลรักษาร่างกายตัวเองด้วยนะคะเมื่ออาจหายป่วยแล้วนะคะก็จะต้องกักอีกอยู่
ครับ ครับ
ให้มั่นใจอีกสิบสี่วันนะคะก่อนจะมาบริจาคพลาสมานะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นสุภาพสตรีนะคะน้ำหนักก็ต้องถึงด้วยนะคะอย่างเช่นคุณลีเดียนะน้ำหนักไม่ถึงก็บริจาคไม่ได้
ครับผม <laughs> ครับผม
นะคะค่ะ
ครับ
น้ำหนักก็เป็นส่วนสำคัญด้วยค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็สุขภาพต้องต้องแข็งแรงด้วยนะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
แต่ชวนชวนคุยเยอะเลยในวันนี้นอกเหนือจากแคมเปญอ่าหกสิบสามบาทนะฮะสู้โควิด สิบเก้า ปี หกสามอ่ะสุดท้ายครับผมอ่าคุณจันทร์ประภาอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะในแคมเปญนี้บ้างปิดท้ายกันเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางสวพนะคะคุณจิตรภณุแล้วก็ท่านผู้ชมและผู้ฟังรายการทุกท่านนะคะที่ให้เวลานะคะสภากาชาดไทยมาบอกเล่านะคะแคมเปญการเชิญชวนนะคะหกสิบสามบาทสู้โควิด
ครับ
สิบเก้าปี
ครับ
หกสาม นะคะซึ่งอย่างที่เรียนนะคะเรา ขึ้นมา นำแคมเปญตรงนี้มาบอกเล่าเป็นเพราะว่าในส่วน งานที่สภากาชาดไทยไปดูแลพี่น้องประชาชนตามที่ได้กล่าวมานะคะถึงเวลาที่ ทุกท่านนะคะจะได้รับฟังนะคะในส่วนของแคมเปญจากสภากาชาดไทยโดยที่จะด้วยวิธีการ บอกต่อนะคะหรือจะร่วมกันบริจาคหรือแม้แต่จะมาช่วยเป็นอาสาสมัครนะคะที่ครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทยซึ่งจะมีตาม
ครับ
จังหวัดต่างๆนะคะทุกท่านก็สามารถจะเป็น
ครับ
ส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือ งานของสภากาชาดไทยให้ผ่าน โควิด สิบเก้า ปีนี้ไปได้ค่ะ
ครับอ่าก็ฝากทุกคนช่วยกันในแคมเปญนี้บริจาคกันเยอะๆนะครับวันนี้ขอบคุณ คุณจันทร์ประภานะครับวิชิตชลชัยรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้นะครับสภากาชาดไทยที่มาแบ่งปันและก็พูดคุยกันนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า อ่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมนะผ่านทาง Facebook Live กันก่อนแล้วกันเดี๋ยวทีมงานขึ้นขึ้น คิว อาร์ Code ได้เลยนะฮะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ไว้ที่หน้า Facebook Live ก่อนจะได้อธิบายให้กับคุณผู้ชมนะผ่านทาง Facebook Live ได้เข้าใจนะครับคือตอนนี้ก็สามารถสแกนได้ ง่ายๆเลยครับในแคมเปญนี้นะครับคือแคมเปญนี้เริ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็จะสิ้นสุดนะครับในช่วงวันที่เก้ากรกฎาคมครับนะในแคมเปญก็คือหกสิบสามบาทสู้โควิด สิบเก้า อ่าสิบเก้านะขอไปครับสู้โควิด สิบเก้า นะปีหกสามนะครับซึ่งก็จะรับบริจาคทั้งหมดนี่หกสิบสามวันนะครับหกสิบสามวันการบริจาคก็ง่ายๆครับผม ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นะผมว่าตอนนี้ทุกคนสะดวกมากเลยในการใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ e-banking นี่นะครับในการที่จะสแกนนะแล้วก็โอนเงินหรือว่าการบริจาคเงินซึ่งทางสภากาชาดไทยก็อำนวยความสะดวกให้เมื่อสักครู่นะก่อนที่จะสัมภาษณ์เนี่ยผมก็สแกนแล้วก็บริจาคไปแล้วนะครับหกสิบสามบาทแต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้มีการระบุตัวเลขว่าจะเป็นหกสิบสามบาทนะหรือว่าจะน้อยกว่าหรือว่าจะมากกว่าก็ได้นะคำตอบคือเท่าไหร่ก็ได้นะครับคือได้ฟังฮะเพื่อที่จะนำเงินเหล่านั้นเนี่ยนะหลักๆเลยก็คือไปใช้นะครับในส่วนของอาการทำอาหารนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากโควิด สิบเก้า ซึ่งนะมีทั้งหมดนี่นะครับหลายจังหวัดเลยที่เป็นครัวกลางนะครับซึ่งก็ต้องทำทุกวันเพราะเป็นอาหารสดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยงบประมาณหรือว่าเงินที่บริจาคมา อย่างต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการใช้ไปในหลายส่วนงานแล้วเนี่ยนะครับก็ ก็ร่อยหรอครับนะถามว่าเพียงพอไหมก็ไม่เพียงพอละครับกับความต้องการหรือว่าการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นในขณะนี้ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจาก COVID สิบเก้า ด้วยกำลังที่เรามีนะครับเนี่ยโครงการนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับหกสิบสามบาทนะสู้ COVID สิบเก้า ปี หกสาม กับสภากาชาดไทยนะครับคุณผู้ฟังท่านใดคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจเข้าไปดูผมแนะนำแบบนี้นะฮะ เข้าไปดู ใน ทางเว็บไซต์นะครับหรือว่าเพจ Facebook เนี่ยนะครับของสภากาชาดไทยได้นะครับมีรายละเอียดลงไว้อย่างชัดเจนมี คิว อาร์ Code เนี่ยให้คอยสแกนแล้วก็บริจาคด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการแล้วก็เมื่อบริจาคแล้วอย่าลืมนะครับติด แฮชแท็ก ด้วยก็ดีนะฮะบอกว่าเป็น challenge นะครับแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อที่จะได้กระจาย นะครับของของผู้คนที่เขารอการช่วยเหลืออยู่ตอนนี้จากพวกเราทุกๆคนที่พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ฝากด้วยนะครับผมเอาละขอบคุณทางสภากาชาดไทยนะครับที่ที่ได้ช่วยเหลือนะฮะเรียกว่าทุกด้านทีเดียวนะครับของวิกฤต COVID สิบเก้า ในครั้งนี้กับประชาชน ทุกทุกคนนะครับที่ได้รับผลกระทบครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมผ่านทาง Facebook Live ด้วยนะฮะที่ติดตามรับชมตอนนี้ชมกันอยู่ยี่สิบเจ็ดคนนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เข้ามาชมกันหลายท่านเลยนะอย่าลืมนะครับส่งต่อแล้วก็แชร์แชร์กันนะครับเดี๋ยวทักทายกันสักนิดนึงมีท่านใดบ้าง คุณ ประชุมใช่ไหมคุณประชุมนะครับแจ้งมาบอกว่าอากาศร้อนจริงๆสุพรรณบุรีนี่ไงนะครับ ตอนนี้หลายที่เริ่มร้อนแล้วนะฮะหลายที่เริ่มร้อนนะครับอากาศร้อนก็ดูแลตนเองนะครับแต่ว่าเดือนนี้เดือนนี้นะกำลังจะเข้าสู่หน้าฝนอากาศเปลี่ยนแปลงพายุฤดูร้อนนะครับเกิดขึ้นหลายพื้นที่ระมัดระวังกันนะครับนะคุณเข้ม นี่คุณเข้มบอกมา ไฟเบรกไม่ติด <laughs> สองร้อยแล้วใช่ไหมก็ต้องดูแลให้ดีนะคุณเข้มนะเพราะว่าไฟเบรกนี่สำคัญทีเดียวนะฮะนะคือถ้าไฟเบรกไม่ติดนี่คันหลังนี่ลำบากเลยนะครับ เนาะนะครับคุณจิราพรสวัสดีทักทายมาขอบคุณมากมากนะครับนะครับคุณฉัตรมงคล นะครับให้หัวใจมาด้วยนะคุณปังปังนะครับคุณ เจมนะครับผมคุณ คุณบุญถมใช่ไหมฮะทักทายทุกท่านเลยดูช่วงท้ายนิดหนึ่งนะครับคุณทิพดารา นะฮะคุณทิพดารานี่บอกว่าอย่าลืมสแกนผ่านแอปธนาคารนะคะอ่ะใช่ฮะใช่ใช่นะครับ อย่าลืมผ่านแอปธนาคารนะคุณคือคุณทิพย์นี่ไงฮะกลัวว่าจะจะสแกนผ่านอย่างอื่นใช่ไหมผ่านผ่านแอปไลน์ใช่ไหมแอปไลน์นี่บริจาคไปได้นะฮะต้องต้องสแกนผ่านแอป อ่าของธนาคาร นะครับนะของธนาคารที่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะเป็น e-banking ที่ในโทรศัพท์มือถือเรานี่แหละนะครับผมจะมีฟังก์ชันสแกนนะฮะสแกนไปปุ๊บเนี่ยขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้ง่ายมากนะอันนี้เป็นง่ายมากนะครับ e-donate นะฮะ แล้วก็มีคุณ คุณคุณอ้ำใช่ไหมครับ อบอกว่าชอบครับนะครับนะ คุณจิตวิสุทธ์นะทีมงานเรานะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมมาทาง Facebook Live ขออนุญาตลาทาง Facebook Live แค่นี้ก่อนนะครับไลฟ์ไปไลฟ์มานี่ใช้เวลาพอสมควรทีเดียวนะครับที่จะบอกข่าวคราวดีๆจากทางสภากาชาดไทยนะครับถ้ามีเรื่องราวดีๆเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆทาง Facebook Live สวัสดีครับ ติดตามรับชมกันต่อรับฟังกันต่อได้นะครับทางวิทยุ